สวัสดีครับ กัลยาณมิตรพุทธวจนะทุกท่าน วันนี้เราจะมาอ่านธรรมะจากพุทธพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า เล่มนี้นะครับผม พุทธวจนะ หมวดธรรมเปิดธรรมที่ถูกปิด เล่มคู่มือโสดาบัน ธรรมะที่เราจะอ่านในวันนี้นะครับ ผู้สิ้นความสงสัย วงเล็บพระโสดาบันในกรณีของความเห็นที่เป็นไปในลักษณะขาดสูญ ภิกษุทั้งหลาย เมื่ออะไรมีอยู่หนอ เพราะเข้าไปยึดถือ ซึ่งอะไร เพราะปักใจเข้าไปสู่อะไร ทิฏฐิจึงเกิดขึ้นอย่างนี้ว่า ไม่มีทานอันบุคคลบริจาคแล้ว ไม่มียัญญะอันบุคคลประกอบแล้ว ไม่มีโหตระอันบุคคลบูชาแล้ว ไม่มีผลวิบากแห่งกรรมอันบุคคลกระทำดีแล้ว กระทำชั่วแล้ว ไม่มีโลกนี้ ไม่มีโลกอื่น ไม่มีมารดา ไม่มีบิดา ไม่มีสัตว์ทั้งหลายอันเป็นโอปปาติกะ ไม่มีสมณะและพราหมณ์ ผู้ไปแล้วถูกต้อง ผู้ปฏิบัติแล้วถูกต้อง ผู้ทำให้แจ้งซึ่งโลกนี้และโลกอื่น ด้วยปัญญาอันยิ่งเอง แล้วประกาศอยู่ในโลก คนเหล่านี้เป็นแต่การประชุมของมหาภูตะทั้งสี่ เมื่อใดทำกาละ เมื่อนั้นดินย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งดิน น้ำย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งน้ำ ไฟย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งไฟ ลมย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งลม อินทรีย์ทั้งหลายย่อมหายไปในอากาศ บุรุษทั้งหลายมีเตียงวางศพเป็นที่คบห้า จะพาเขาผู้ตายแล้วไปร่องรอยทั้งหลายปรากฏอยู่เพียงแค่ป่าช้า เป็นเพียงกระดูกทั้งหลาย มีสีเพียงดั่งสีนกแห่งนกพิราบ การบูชาเช่นสวง มีขี้เถ้าเป็นที่สุด สิ่งที่เรียกว่าทานนั้นเป็นบทบัญญัติของคนเขลา คำของพวกที่กล่าวว่าอะไรอะไรมีอยู่นั้นเป็นคำเปล่าวงเล็บจากความหมาย เป็นคำเท็จ เป็นคำเพ้อเจ้อ ทั้งคนพาลและบัณฑิต ครั้นกายแตกทำลายแล้ว ย่อมขาดสูญพินาศไป มิได้มีอยู่ภายหลังแต่การตายดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เหล่านั้น กราบทูลวิงวอนว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมะทั้งหลายของพวกข้าพระองค์มีพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นมูล มีพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้นำ มีพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นที่พึ่ง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เป็นการชอบแล้วหนอ ขออรรถะแห่งภาษิตนั้นจงแจ่มแจ้งกับพระผู้มีพระภาคเจ้าเองเถิด ภิกษุทั้งหลายได้ฟังจากพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว จักทรงจำไว้ดังนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้า จึงตรัสเตือนให้ภิกษุทั้งหลาย เหล่านั้นตั้งใจฟังด้วยดีแล้ว ได้ตรัส ข้อความดังต่อไปนี้ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อรูปนั้นมีอยู่ เพราะเข้าไปยึดถือซึ่งรูป เพราะปักใจเข้าไปสู่รูป ทิฏฐิจึงเกิดขึ้นอย่างนี้ว่า ไม่มีทานอันบุคคลบริจาคแล้ว ไม่มียัญญะอันบุคคล ประกอบแล้ว ไม่มีโหตระอันบุคคลบูชาแล้ว ไม่มีผลวิบากแห่งกรรมอันบุคคลกระทำดีแล้ว กระทำชั่วแล้ว ไม่มีโลกนี้ ไม่มีโลกอื่น ไม่มีมารดา ไม่มีบิดา ไม่มีสัตว์ทั้งหลายอันเป็นโอปาติกะ ไม่มีสมณะ และพราหมณ์ผู้ไปแล้วถูกต้อง ผู้ทำให้แจ้งซึ่งโลกนี้และโลกอื่นด้วยปัญญาอันยิ่งเอง แล้วประกาศอยู่ในโลก คนเหล่านี้เป็นแต่การประชุมของมหาภูตะทั้งสี่ เมื่อใดทำกาละ เมื่อนั้น ดินย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งดิน น้ำย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งน้ำ ไฟย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งไฟ ลมย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งลม อินทรีย์ทั้งหลาย ย่อมหายไปในอากาศ บุรุษทั้งหลายมีเตียงวางศพเป็นที่คบห้า จะพา เขาผู้ตายไปแล้ว ร่องรอยทั้งหลายปรากฏอยู่ เพียงแค่ป่าช้า เป็นเพียงกระดูกทั้งหลาย มีสีเพียงดั่งสีแห่งนกพิราบ การบูชาเช่นสวงมีขี้เถ้าเป็นที่สุด สิ่งที่เรียก ว่าทานนั้นเป็นบทบัญญัติของคนเขลา คำของพวกที่กล่าวว่าอะไรอะไรมีอยู่ เป็นคำเปล่า วงเล็บจากความหมาย เป็นคำเท็จ เป็นคำเพ้อเจ้อ ทั้งคนพาลและบัณฑิต ครั้นกายแตกทำลายแล้วย่อมขาดสูญพินาศไปมิได้มีอยู่ ภายหลังแต่การตายดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า แม้สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา แต่ถ้าไม่ยึด มั่นถือมั่นซึ่งสิ่งนั้นแล้ว ทิฏฐิอย่างนี้จะเกิดขึ้นได้ไหมว่า ไม่มีทานอันบุคคลบริจาคแล้ว ไม่มียัญญะอันบุคคลประกอบ แล้ว ไม่มีโหตระอันบุคคลบูชาแล้ว ไม่มีผลวิบากแห่งกรรม อันบุคคลกระทำดีแล้ว กระทำชั่วแล้ว 9 ร 9 9 ร 9 คำของ พวกที่กล่าวว่าอะไรอะไรมีอยู่นั้นเป็นคำเปล่า วงเล็บจากความหมาย เป็นคำเท็จ เป็นคำเพ้อเจ้อ ทั้งคนพาลและบัณฑิต ครั้นกายแตกทำลายแล้ว ย่อมขาดสูญพินาศไป มิได้มีอยู่ภายหลัง แต่การตายดังนี้ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า วงเล็บ ในกรณีแห่งเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ก็มีถ้อยคำที่ตรัสอย่างเดียวกันทุกตัวอักษรกัน ในกรณีแห่งรูปนี้ ต่างกันแต่เพียงชื่อแห่งขันธ์แต่ละขันธ์เท่านั้น ภิกษุทั้งหลาย แม้สิ่งใดที่บุคคลได้เห็นแล้ว ฟังแล้ว รู้สึกแล้ว รู้แจ้งแล้ว บรรลุแล้ว แสวงหาแล้ว ครุ่นคิดอยู่ในใจแล้ว เหล่านี้เป็นของเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า แม้สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรปรวน มีความเป็นธรรมดา แต่ถ้าไม่ยึดมั่นถือมั่นซึ่งสิ่งนั้นแล้ว ทิฏฐิอย่างนี้จะเกิดขึ้นได้ไหมว่า ไม่มีทานอันบุคคลบริจาคแล้ว ไม่มียัญญะอันบุคคลประกอบแล้ว ไม่มีโหตระอันบุคคลบูชาแล้ว ไม่มีผลวิบากแห่งกรรมอันบุคคลกระทำดีแล้ว กระทำชั่วแล้ว 9 ร 9 9 ร 9 คำของพวกที่กล่าวว่าอะไรอะไรมีอยู่เป็นคำเปล่า วงเล็บจากความหมาย เป็นคำเท็จ เป็นคำเพ้อเจ้อ ทั้งคนพาลและบัณฑิต ครั้นกายแตกทำลายย่อมขาดสูญพินาศไป มิได้มีอยู่ภายหลัง แต่การตายดังนี้ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย ในการใดความสงสัย วงเล็บกังขา ในฐานะทั้งหลายหกประการเหล่านี้ เป็นสิ่งที่อริยสาวกละขาดแล้ว ในการนั้นก็เป็นอันว่าความสงสัย แม้ในทุกข์ แม้ในเหตุให้เกิดแห่งทุกข์ แม้ในความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ แม้ในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ก็เป็นสิ่งที่อริยสาวกนั้นละขาดแล้ว ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกนี้เราเรียกว่าเป็นอริยสาวกผู้เป็นโสดาบัน มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงแท้ วงเล็บต่อนิพพาน มีการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้าดังนี้แล พุทธวจนะ สาธุ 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 ครับผม